ตอนนี้เราอยู่ร้านส้มตำที่ดังมากนะครับใน ติ๊กต็อก นะครับวันนี้ มาชิมส้มตำฝีมือนัตตี้ตำแซ่บสักหน่อยครับผม
น่ารักจังเลย
มาหารอบหนึ่งแล้วเมื่อเช้านี่
ใช่ไหมเด็กอยู่ร้าน
ผมเอาตำถาดทะเลรวมครับ
เมื่อเช้าเด็กเขาบอกว่าเมื่อเช้ามีแต่พี่หล่อๆเข้ามามาหา ใครเหรอพี่หล่อๆก็เลยใครมาหาไม่มีคนรู้จัก พี่ซุปเปอร์หมึกไงว่า
นัตตี้ตำแซ่บนะครับร้านดังใน ติ๊กต็อก นะครับอยากลองชิมมานานละ ขอลองชิมฝีมือสักหน่อยนะครับว่าจะสมคำล่ำลือหรือเปล่าโอ้โหพริกแดงสะใจมากเลยอ่ะ อื้อหือ นี่แหละปลาร้าที่ผมตามหานัวนัวนงนงโคตรชอบเลย สุดจัดสุดจัด กุ้งสดๆนะครับ อื้อหือ กุ้งสดมาก แซ่บมากทุกคน แนะนำนะครับ มาตำกันเลยครับผมไอ้นาทีกลับกันนะครับสวัสดีครับไอ้
ครับ เราไปหา
ครับผมครับ ร้านดังใน ติ๊กต็อก นะครับ